เสวยวิมุตติสุข หมายถึงการที่พระพุทธเจ้าทรงเสวยสุขอันเกิดจากวิมุตติ คือความหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง หลังตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นช่วงเวลาแห่งความสงบเย็นและปีติอันลึกซึ้งที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอก สัปดาห์ที่ 1 โพธิบัลลังก์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท ธรรมที่ได้ตรัสรู้ และเต็มเปี่ยมด้วยปีติสุขแห่งความหลุดพ้น
สัปดาห์ที่ 2 อนิมิสเจดีย์ ทรงยืนเพ่งพิจารณาต้นโพโดยไม่กระพริบตาตลอด 7 วัน แสดงถึงความกตัญญูต่อสถานที่ที่ให้ร่มเงา และเป็นสถานที่ตรัสรู้
สัปดาห์ที่ 3 รัตนจงกรมเจดีย์ทรงเดินจงกรมไปมาระหว่างอนิมิสเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความไม่หยุดยั้งในการฝึกฝนจิตและกาย แม้ตรัสรู้แล้ว สัปดาห์ที่ 4 รัตนคระเจดีย์ ประทับขัดสมาธิในรัตนคระเจดีย์หรือเรือนแก้ว ซึ่งเทวดาเนรมิตถวาย จากนั้นทรงพิจารณาพระอภิธรรม สัปดาห์ที่ 5 อัจจปาละนิโครธ พระพุทธองค์ประทับใต้ต้นไทรณบริเวณ ซึ่งเป็นที่อาศัยของคนเลี้ยงแพะ ทรงตอบปัญหาของพราหมณ์หูหุกชาติ พร้อมทั้งแสดงธรรมที่ทำให้เป็นสมณะและเป็นพราหมณ์ จากนั้นได้มีธิดาพญามารวสวัตดี คือนางตัณหา นางอรดี และนางราคา มายั่วยวนด้วยวิธีต่างๆ แต่พระพุทธองค์ก็ทรงหนักแน่น ไม่หวั่นไหว และตรัสไล่นางทั้งสามหนีไป สัปดาห์ที่ 6 ใต้ต้นมุจลิน หรือต้นจิก ครั้งนั้นได้เกิดพายุฝนตกลงมาตลอดทั้ง 7 วัน 7 คืน พญานาคนามว่ามุจลินจึงขึ้นจากบาดาล มาขนดล้อมรอบพระวรกายพระพุทธเจ้า และแผ่พังพานใหญ่ เพื่อปกป้องพระองค์จากพายุฝนและสัตว์ร้าย สัปดาห์ที่ 7 ใต้ต้นราชายตนะ หรือต้นเกต ตาปุสสะและพัลลิกะ สองพ่อค้าหนุ่มได้เข้าเฝ้าพร้อมกับถวายสัตตูผง และสัตตูก้อนเพื่อเป็นภัตตาหาร ครั้นแล้ว พ่อค้าทั้งสองคนจึงได้เปล่งวาจาถึงพระพุทธเจ้าและพระธรรมเป็นสรณะตลอดชีวิต ทั้งสองจึงกลายเป็นอุบาสกคู่แรกของโลก เมื่อสิ้นสัปดาห์ที่ 7 เสด็จกลับไปประทับใต้ต้นอัชปาละนิโครธ ทรงดำริถึงความลึกซึ้งแห่งธรรมที่ตรัสรู้ คือปฏิจจสมุปบาทและนิพพาน แล้วน้อมพระทัยที่จะไม่แสดงธรรม เป็นเหตุให้ท้าวสหบดีพรหมมากราบทูลอาราธนาขอให้พระพุทธองค์ ทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดคนที่สามารถโปรดได้ พระพุทธองค์ได้ทรงจำแนกปัญญาของเวไนยสัตว์มีอยู่ 4 จำพวก เปรียบได้ดังดอกบัว 4 เหล่า มีดังนี้ 1. อุคติตัญญู คือผู้มีปัญญาเฉียบแหลม ฟังธรรมครั้งเดียวก็เข้าใจแจ่มแจ้ง เปรียบเหมือนบัวที่โผล่พ้นน้ำพร้อมจะบานรับแสง 2. วิปจิตตัญญู คือบัวปริ่มน้ำ คือผู้มีปัญญาปานกลาง ฟังธรรมหลายครั้ง หรือไตร่ตรองแล้วจึงเข้าใจ เปรียบเหมือนบัวที่อยู่ปริ่มน้ำ อีกไม่นานก็จะโผล่พ้นน้ำ 3. ไนยะ คือบัวใต้น้ำ คือผู้ที่ยังต้องอบรม ต้องสั่งสอนอีกนาน เปรียบเหมือนบัวที่อยู่ใต้น้ำ ต้องรอเวลาจึงจะโผล่ขึ้นมา 4. ปทปรมะ คือบัวจมโคลน คือผู้ที่ไม่มีโอกาสบรรลุธรรม เพราะจิตใจปิดกั้นอย่างหนัก เปรียบเหมือนบัวที่จมโคลนไม่อาจโผล่ขึ้นมารับแสงได้
เรื่องราวการเสวยวิมุตติสุขตลอดทั้ง 7 สัปดาห์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะ พระจริยวัตรของพระพุทธเจ้าหลายประการ อันได้แก่ ความเป็นโลกุตระ ความอยู่เหนือโลก การเป็นผู้ชนะกิเลสทั้งปวง หรือผู้ปราศจากกิเลส และการกตัญญูรู้คุณ